สมาคมชมดวง ช่องดูดวงอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเพื่ออัปเดตดวงชะตาแบบฉับไว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
อ่ะมาวันอาทิตย์ค่ะมา เดี๋ยวคนก็เข้ามาวันนี้คนกำลังกลับบ้านนะคะด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าโชคลาภและเทพเจ้าแห่ง ทรัพย์จงช่วยโปรดประทานพรให้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์อมริสาขอเบิกคำว่าโชคดีขอเบิกคำว่าทรัพย์ดีขอเบิกคำว่าเงินดีให้กับคนที่เกิดในวัน อาทิตย์อ๋อสวัสดีค่ะท็อปนะคะผู้ชายหน้าหวานมาแล้วนะคะอยากให้เชียงใหม่ฝนตกฝุ่นเยอะโอ้ใช่ใช่นะคะตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม ที่ตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเอ่อมัน อะไรนะ มันกำลังมีมลภาวะแล้วก็ติดอันดับโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวเชียงใหม่นะจ๊ะ อ่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลขและความเป็นไปได้นะคะได้แก่เลขสาม เลขสาม วันอังคารจะมีเบิ้ลไหมอ่ะ เราก็ไม่รู้ นะคะมีสาม สองตัวนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลขและความเป็นไปได้ของคุณคือเลขสามกับเลขสามนะจ๊ะ คุณอะไรนะ ปัญชรีบอกว่าดูเถอะค่ะ ฝนจะตก นะคะเราดูกันในบ้าน ไม่ต้องกลัวฝน อ่ะไปค่ะต่อไปวันจันทร์จ้ะเวลาดูดูแป๊บเดียว ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและเทพเจ้าโชคลาภจงช่วยโปรดประทานพรให้คนที่เกิดในวันจันทร์อมริสาขอเบิกคำว่าโชคดีขอเบิกคำว่าทรัพย์ดีขอเบิกคำว่าเงินดีให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์อ่ะสวัสดีค่ะพี่กุลนะคะสาวน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีอ่า คนที่เกิดในวันจันทร์เลขของคุณได้แก่เลขแปดค่ะ เก้าค่ะ ศูนย์ค่ะ นะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์เลขของคุณคือเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะจ๊ะ ชมพูชมพูใช่ ต้อนรับวันอังคารไงพรุ่งนี้วันวันอังคารต้องชมพูชมพู นะคะต่อไปค่ะวันอังคารอ่ามาดูนะคะคนที่เกิดในวันอังคารเลขประจำตัวของคุณคือเลขอะไรงวดที่แล้วเข้าของคนวันพฤหัสบวกกับเลขสรุปสามตัวเลยจ้ะนะคะรอบที่แล้วรอบนี้ขอให้เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันเนาะด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์เทพเทวาเทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและเทพเจ้าโชคลาภอมริสาขอเป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันอังคารขอเบิกคำว่าโชคดีขอเบิกคำว่าทรัพย์ดีขอเบิกคำว่าเงินดีให้กับคนที่เกิดในวันอังคาร อ่าวันอังคารคะเลขของคุณวันพรุ่งนี้ตัวเลขและความเป็นไปได้ของคุณได้แก่เลขเก้า เลขหนึ่ง และเลขศูนย์นะคะเลขเก้าเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะคะ โหออร่าพุ่งเลยล่ะจ๊ะ ขอบคุณนะคะออร่าปุ้งหรือไก่มันปุ้ง เออขอบคุณมากสำหรับคำชมนะคะต่อไปค่ะพุธกลางวันมาค่ะอ้าวเดี๋ยวไพ่ไพ่หงายใบหนึ่งเคลียร์ใหม่ก่อน เคลียร์ใหม่ก่อน เสื้อสวยขอบคุณค่ะ เสื้อสวยอยู่ที่ไม่แขวนด้วยนะคะถ้าไม่แขวนสวยเสื้อก็สวย อ่ะเอามาประมูลเลยเหรอ เอาเยี่ยงนั้นกันเลยทีเดียวนะคะทองย้วยด้วยอำนาจบารมีแห่งเทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและเทพเจ้าโชคลาภจงช่วยโปรดประทานพรให้ผู้ที่เกิดพุธกลางวันอมริสาขอเบิกคำว่าโชคดีขอเบิกคำว่าทรัพย์ดีขอเบิกคำว่าเงินดีให้กับคนที่เกิดพุธ กลางวัน นะคะต่อไปพุธกลางวันเลขและความเป็นไปได้ของคุณ สี่ค่ะ นะคะพุธกลางวันได้เลขสี่ พร้อมกับ บ้านเลขที่ของคุณค่ะ อ่านะคะเลขสี่พร้อมกับบ้านเลขที่ของคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ เขาบอกวันนี้อาจารย์ใส่เสื้อสวย ทองย้อยบอกว่าเอาไปประมูล บางคนบอกสะดุดแล้ว ไม่ใช่ของเรา อ๋อ ไม่ใช่ที่ของเรานะคะ
สมาคมชมดวง ช่องดูดวงอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเพื่ออัปเดตดวงชะตาแบบฉับไว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ต่อไปพุธพุธราหู เอาใหม่ สะดุดคืออาจารย์สะดุดนี่แหละ พุธราหูหรือพุธกลางคืน มาค่ะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งเทพเจ้าราหูขอให้คายทรัพย์ให้กับคนที่เกิดพุธราหู เทพเจ้าโชคลาภและเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง อมริสาขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดพุธราหูหรือพุธกลางคืนนะคะ พุธราหูหรือพุธกลางคืน สี่ค่ะ สามค่ะ นะคะ พุธราหูหรือพุธกลางคืนได้เลขสี่กับเลขสามนะคะ โอเค ต่อไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ต่อไปค่ะ พฤหัสมาแล้ว พฤหัส รอบที่แล้วเข้าของคนวันพฤหัส แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าเข้าของคนวันไหน หรือขอให้เข้าทุกคนแหละ ซื้ออะไรก็โดน ซื้ออะไรก็ถูกนะ ด้วยอำนาจบารมีเทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและเทพเจ้าโชคลาภจงช่วยโปรดประทานพรให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัส ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัส มาดูกันนะคะ วันพฤหัสเลขของคุณและความเป็นไปได้ หนึ่งค่ะ สามค่ะ รู้ได้ไงนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสาม เออ นะคะ วันอังคารกำลังวันสามป่ะ ใช่ป่ะ ไม่รู้ ทองย้อยบอกไม่รู้ ฮะ อ๋อ ซื้อเอาไว้แล้ว ต่อไปศุกร์ค่ะ เดี๋ยวรอเลขสรุปนะจ๊ะ หนึ่งกับสาม รอเลขสรุปด้วยอำนาจบารมีเทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและเทพเจ้าโชคลาภ อมริสาขอเบิกทรัพย์ให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์ ขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี และขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์อ่าสาวกวันศุกร์ส่งหัวใจรัวๆแล้ว มาไม่ทันเดี๋ยวทวนให้ค่ะ หรือไม่ก็ไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ วันศุกร์เลขของคุณได้แก่ศูนย์ค่ะ เจ็ดค่ะ หนึ่งค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ มีเลขศูนย์ เลขเจ็ด และเลขหนึ่งอ่า นะคะ ต่อไปเสาร์จ้ะ มา แม่บอกแล้วถ้าดูแป๊บเดียว แป๊บเดียว มันไม่เหมือนดูเจ็ดวันทันใจนะ มันจะนานหน่อย ฮะ เดี๋ยวค่อยคุย รีบ
ไม่ใช่ดูเสร็จแล้วให้คุย
อ๋อ ให้คุยได้ อาจารย์จะคุยกับลูกเพจ หรือคุยกับลูกศิษย์ต้องขออนุญาตเขาด้วยหรือเปล่า อ๋อ กูมันลวน อ๋อ นี่คือเหตุผล ด้วยอำนาจบารมีเทพเจ้าเงินตราเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเทพเจ้าโชคลาภ รวมทั้งองค์พญานาค โปรดคลายทรัพย์ให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์ อมริสาขอเบิกคำว่าโชคดี ขอเบิกคำว่าทรัพย์ดี ขอเบิกคำว่าเงินดี ให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์ วันเสาร์เราส่งห่วงใยกันหน่อยแล้ว เราห่วงใยกัน ค้างค่ะ วันเสาร์ห้า นะคะ มีเลขห้า เจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์มีเลขห้าและเลขเจ็ดและเลขเจ็ดค่ะ
สมาคมชมดวง ช่องดูดวงอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเพื่ออัปเดตดวงชะตาแบบฉับไว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
สรุปแล้ว รอบนี้สรุปจะให้กี่ตัว นะ เอาสองตัวแบบเข้าตรงๆเลยนะเอาบนหรือล่าง เอาล่างด้วย สั่งได้ นะ มีสั่งได้ เอาล่ะ ขอให้องค์เทพเทวา จงโปรดประทานพรให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะมนุษย์กายหยาบสังขารยังต้องการทรัพย์เพื่อที่จะเดินบุญเพื่อที่จะใช้จ่ายในโลกมนุษย์นะคะ หนี้สินก็มีขอให้เกิดทรัพย์สินเยอะๆนะคะขอให้ออกมาแบบว่า ได้กันทุกคนนะคะด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใดจงช่วยโปรดประทานพรประทานทรัพย์ประทานสุขประทานเงินตราให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกผู้ทุกนามอมริสาขอเบิก โชคดี ขอเบิกทรัพย์ดีขอเบิก เงินดีให้กับคนที่เกิดในเอ้ยเกิดในทุกๆวันเป็นเลขสรุป เขาบอกมาเบิ้ลไม่เหมือนวันอื่นเลยวันอาทิตย์ก็เบิ้ลนะจ๊ะ โอเคเอาละนะคะ ไพ่ใบสรุปขึ้นมาแล้ว เลขขอสองตัวเหรอ มาสามตัวสี่ค่ะ ห้าค่ะ เก้าค่ะ เลขสรุปงวดประจำวันที่สิบหกมีนา ได้แก่เลข เก้า ห้า สี่นะ นะคะ สี่ห้าเก้า แต่พอมาวางอย่างนี้เป็นเก้าห้าสี่ ไม่เหมือนเหมือนกันแหละ